สวัสดีครับ วันอังคารที่ สาม ตุลาคม หกหก พบกับผมกิตติพงศ์ที่ปรึกษาของ ไอ วี Global นะครับ เรามาดูเรื่องของ Macro Outlook ในการลงทุนของภาวะเศรษฐกิจโลกท่ามกลางวิกฤตของปัญหาดอกเบี้ยสูงอยู่ขณะนี้จนถึง สิ้นปีหน้า และเรื่องของเงินเฟ้อก็ยัง maintain สูงอยู่ เพราะในหน้าหนาวและจนถึงต่อไปอีก สอง quarter นั้นก็ยังอยู่ในอุณหภูมิที่สูงอยู่ ที่ จะต้องใช้ทั้งน้ำมันและแก๊สที่แพงขึ้นในระดับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญต่อบาร์เรล และในขณะที่แก๊สก็ สามสี่ เหรียญก็เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมนะครับ ท่ามกลางวิกฤตของภาวะภูมิศาสตร์ แล้วก็ agriculture ก็แพงขึ้น สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของทะเลดำที่ส่งออกไม่ได้โดยรัสเซียสงครามกับยูเครนนั้นยังมีอยู่ต่อไปอีกหลายปีก็ตกลงไม่ได้ แต่มันอยู่ที่ทุกอย่างแหละครับ ภาคตะวันตก อี ยู NATO ทั้งหมดที่ภาคประชาชนคงไม่ยอม ต่อมาถึง สิบแปด สิบเก้า เดือนแล้วยังไม่มีวันสงบและยังต้องทุ่มงบประมาณเข้าไปช่วยยูเครนอยู่เป็นสงครามตัวแทนอย่างอเมริกาชัดเจนที่สภาร่างถึงไม่ผ่านแค่ สี่สิบห้า วันเรื่องของ budget นั้นเท่าเองอาจจะยังเป็น shutdown ต่อไปในอนาคตก็ได้ถ้าต้องตัดความช่วยเหลือยูเครน หกพัน ล้านเหรียญขณะที่โจไบเดนยังออกมาโดยเฉพาะเดโมแครตความรู้สึกของทุกคนเลยว่าเป็นการก่อสงครามเพื่อขายอาวุธของ defense เท่านั้นเองทางตะวันตกโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆของอเมริกันขายผลิตอาวุธสงครามและการสร้างอาวุธสงครามใหม่ๆต่อสู้กันเชิงธุรกิจมากกว่า นี่คือภาพรวมของภูมิรัฐศาสตร์ กลับมาดูเรื่องของสงครามเรื่องจิตวิทยาเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ ที่จีนพัฒนามาตลอด ยี่สิบ ปีและอเมริกากำลังไปหาอินเดียกับเวียดนามที่เป็น supply chain ในอนาคตก็ต้องใช้เวลาสร้าง สิบ ปี ฉะนั้นแน่นอนครับเป็นสิ่งที่จะต้องต่อสู้กันอีกนานและจีนก็พัฒนาได้เร็วมาก นี่คือภาพรวมของเทคโนโลยี innovation ต่างๆ ที่พัฒนาจนบางคนถึงบอกมองดู Southeast Asia เป็นประเทศที่ สิบเอ็ด ประเทศที่ดีมาก มีภูมิศาสตร์ทางการเมือง ในทางเป็นกลางและเรื่องภูมิศาสตร์ของการลงทุนที่เติบโตสูงมาก ในทั้งธุรกิจต่างๆ ในเรื่องของ อี วี car ในเรื่องของ Solution ภูมิอากาศ Environment ฉะนั้นต้องพัฒนาในเรื่องของ Innovation และในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ Supply Chain เพิ่มมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นไม่แปลกใจหรอกครับ จากนี้เป็นต้นไปจะเห็นไตรมาสที่ สี่ นะครับ Asset Allocation จะไหลบ่าเข้ามาใน Emerging Market โดยเฉพาะ Southeast Asia เป้าหมายนะครับ ซึ่งไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเล สิงคโปร์ เวียดนาม จะแข่งขันกันสูงในการลงทุน โดยเฉพาะเวียดนาม อินโดนีเซียกับไทย แล้วก็มาเลเซียทั้งฟิลิปปินส์ด้วย แล้วมีอินเดียเข้ามาเป็น North East เข้ามาในการแข่งขันสูงในเรื่องอุตสาหกรรมของพลังงานทดแทนในเรื่องของ อี วี car และในเรื่องของ Supply Chain ในเทคโนโลยีเทค ทั้งหมดที่จะแข่งขันกันสูงมาก และท่ามกลางดอกเบี้ยสูงอยู่กระทบ แน่นอนในเรื่องของเงินเฟ้อและอุตสาหกรรมการกู้ยืมต่างๆ ที่จะมีผลกระทบในเรื่องของสินเชื่อ นี่คือภาพรวมครับ ต้องอาศัยนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจกับดูประเทศไทยนะครับ รัฐบาลชุดนี้ต้องกระตุ้นถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านที่ประกาศไปปี หกเจ็ด จะทุ่มงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นแจกเงินภาคประชาชนที่หาเสียงมาโดยพรรคเพื่อไทย หรือ sector อื่นๆ ทั้งทั้งเกษตรทั้งอะไรที่พุ่งเป้า ต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลไม่ต่ำกว่า ห้าแสนถึง หนึ่ง ล้านล้านบาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจ นี่คือภาพรวม ฉะนั้นปรับพอร์ตให้ดีนะครับ แน่นอนครับหนีไม่พ้นกลุ่ม banking ก็ต้องดีในการเรื่องสินเชื่อของการปรับ portfolio ของเมืองไทย fund manager ต่างๆ นี่คือบรรทัดฐานของไตรมาสที่ สี่ ที่เขาซื้อ consolidate อยู่ตลาดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด ในเดือนตุลานี้ โดยที่กลุ่มที่ lead นำหนีไม่พ้นแล้วครับ กลุ่ม Healthcare คือ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็กลุ่มของพลังงานทดแทน เก้า จี พี เอส ซี บี กรีม แล้วก็กลุ่ม Energy ที่จะต้องน้ำมันสูงขึ้นขึ้นมา เก้าสิบถึงร้อย เหรียญตลอดสิ้นปีนี้ถึงต้นปีหน้า ขณะเดียวกันอุตสาหกรรม อี วี ที่ทุกคนเลือกมาลงทุนในประเทศไทย และ supply chain ในเรื่องของ Semiconductor เทคโนโลยี เอ ไอ ก็เลือกไทยเป็น supply chain เหมือนกันในโซน อี อี ซี ฉะนั้นโอกาสที่ได้คือ Delta Hana เค ซี อี ต้องพัฒนาตัวเองบริษัทจำขึ้นไปเป็นโน้ตฮาวใหม่ๆ หาผู้ร่วมทุนจากจีน ทั้งยุโรป ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และก็ไต้หวัน ทุกคนมากันหมดครับ นี่คือภาพรวมเป็นโอกาสเป็นซื้อหุ้นเหล่านี้เก็บเข้าพอร์ตให้ดีเพื่อรองรับในกันปีหน้า ที่เงินทุนจะไหลบ่าเข้ามาเพราะเฟดจะต้องเริ่ม cut ดอกเบี้ยลงในกลางปีหน้าเป็นต้นไปเป็นอย่างช้าแน่นอน นี่คือภาพรวมแต่ไม่มาก อาจจะ ห้าสิบ basis point แต่อย่างน้อยก็เป็นผลบวกต่อทางจิตวิทยาในการของ portfolio ลงทุนแน่นอน เลือกลงทุนให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่จะสวิงกลับในสิ้นปีนี้ SET Index ทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ไปทดสอบกันที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุด ก่อนสิ้นปีก็ได้ นี่คือภาพรวมสำหรับปีหน้าที่หุ้นจะกลับมาใหม่ เลือกลงทุนให้ดีครับ สวัสดีครับ